ไทยทีวีสีช่อง 3 ภูมิใจเสนอ Cloning Singing Contest ปรากฏการณ์ความเหมือนที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ เรียกได้ว่าเอาใจแม่ยกทั้งประเทศกันเลยทีเดียว เพราะเขามาโคลนนิ่งในแบบฉบับของคุณเอชยามิตรชัยครับ
มีใช้มีกินและไม่มีหนี้สินไม่แพ้จะเอียง ให้มันรู้กันไปเลย ว่าเราเคยกันมาก่อน
แต่เรื่องเธอฉันต้องขอเอี่ยว เพราะว่ามันเกี่ยวกับใจของฉัน
โคลนนิ่งในแบบที่ 2 มาในมาดร็อกเกอร์สาวไม่เจริญปุระครับ
เรื่องมันจำเป็นของมันจำเป็นก็เรื่องมันจำเป็นทำยังไงได้
รักสุดขีดสุดชีวิตสุดตัวก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดีหรือเธอจะให้ฉันทำดีเหมือนกันหรือถ้าเธอจะเอางั้นฉันก็ทำได้เลยทันทีอ๋อแล้วอย่างนี้เรียกว่าดี
ไปพบกับเขาและเธอทั้ง 6 โคลนนิ่งในแบบฉบับเอชยามิตรชัย และไม่เจริญปุระได้ณบัดนี้